สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันอยู่ไซต์งานก่อสร้างเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเทคานคือเก่าเด้อพี่น้อง สองคนผัวเมียคือเก่าเนาะพี่น้องสาวหล้าก็มาซอยพอพตี้ช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบ ผสมปูนหิ้วคุปูนเนาะพี่น้องเนาะสาวหล้าก็ต้องช่วยเพิ่นนะนะพี่น้อง ช่วยๆกันเนาะพี่น้องเนาะ พอพติเฮ็ดผู้เดียวก็ค่อนข้างสิช้าแล้วก็เมื่อยเนาะพี่น้อง สลาก็เลยต้องมาช่วยเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเฮา ต้องซอยกันหั้นนะ อีกผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งพนังอยู่มันก็บ่แม่นแนวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิไปแกะแบบ แกะแบบแล้วแล้วก็ตีแบบเนาะตีแบบแล้วแล้วก็ผสมปูนแล้วก็ ช่วยกันเบิดมื้อแหละมื้อนี้ค่ะ คิดว่าในขั้นตอนที่เทคานเอ็นนี่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องไปเดี๋ยวไปปฏิบัติงานกัน ไปเบิ่งว่าพวกสลาสิเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้อง อ่าสร้างฝั่งลาวกับสร้างฝั่งไทยสิคือกันบ่ถามว่าคือบ่สลาบ่คือว่าบ่คือดอกเนาะเพราะว่าอยู่ไทยเขาเจ้าสิมีความพร้อมกว่านี้หั้นนะความทันสมัยของเครื่องมือเนาะพี่น้องเนาะส่วนพวกสลากะเฮ็ดแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะเครื่องมือก็บ่ได้มีอิหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ โอเคไปไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาแกะแบบกันพี่น้อง อืม เวลาแกะนี่ก็รู้สึกว่าง่ายบ่ บัดเวลาตีแบบปะโตเพื่อสิแล้ว เวลาแกะนี่รู้สึกว่าง่ายง่าย ตุ่ม ตอกตะปูลงพี่น้องยันถึกเหยียบ เหยียบตะปูนี่ก็เอาอีกแล้ว งานเข้าอีกแล้ว นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือ คานที่เฮาเทเสร็จแล้วเด้อพี่น้องก็สิประมาณนี้เลย เป็นไดพี่น้อง โอเคบ่
พอใช้ได้ปะ
พอใช้ได้อยู่บ่น้อ
เอาไปทำบุญทำทาน
เข้าวัดเข้าว่าพ่อเข้าวัดเข้าว่าได้อยู่นี่พี่น้อง มีใครสนใจ ติดต่อได้เด้อรับทำอัน กำแพงบ้าน <laughs>
ประมาณนี้แหละวะ
ประมาณนี้แหละพี่น้อง
งามกับบ่งามสีขี้ไล่กับบ่ขี้ไล่
<laughs> นี่ งามบ่ล่ะพี่น้องนี่ ก็โอเคเด้พี่น้องเอ้ยนี่ ก็ซ้ำกับเฮาอันเครื่องไม้เครื่องมือเฮาหั่นแหละพี่น้อง อืม พี่น้อง เฮามาตีแบบคานกันพี่น้อง อันนี้เป็นวิธี <laughs> ของพ่อแพตตี้ ก็คือ
บ้านบ้า
ที่บ้านๆก็ได้จากคนอื่นมานำแหละพี่น้อง บ่แม่นวิธีของพ่อแพตตี้ดอก ก็เขาเจ้าก็เฮ็ดกันแบบนี้หั้นนะพี่น้อง แล้วก็เอาไม้มาแนบเนาะพี่น้องเนาะ เอา เอามันบ่ได้สองช่องติฮะ ฮะ
ว่าแล้วตัวนี้มันกวกกว่า
ตัวนี้กว้างกว่าบ่ นี่พี่น้อง เอาให้อยู่ในเส้นเพียกนี่เด้อนี่พี่น้อง แล้วก็ตอกใส่ไม้เนาะพี่น้องเนาะ ตอกใส่ไม้ที่เราตัดมานี่ตอกใส่ไม้อันนี้ไว้ ตอกติดไม้นี่ไว้เนาะพี่น้องนี่เอาตะปูตอก ตอกให้มันติดแบบนี้ ยึดสองฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้องซอยกันจับสองคน โอเค เอาจับได้ไหม
อยู่
นี่
นั่นน่ะตีมาแต่ทางน่ะก็ดีเนาะ อันนั้นมันเหลือกันมันเหลือไปทางทางนั้นมันส่งไปบ่ได้เลย มันติด
นี่พี่น้องเราก็ได้ขางหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วทีนี้ก็สิเอา สิเอาไม้มาประกบขางนี่เนาะพี่น้องเฮ็ดให้เป็นร่องเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วแล้วก็ ผสมปูนเทเลย อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหยังไอ้นี่ ที่เฮ็ดนี่เอิ้นนี่
ไม้เอาหนามัน
ไม้เอาหนา นี่พี่น้องเราต้องเฮ็ดแบบนี้ถูกเสาเนาะเพื่อสิได้ระดับเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ประกบกันพี่น้องบัดทีนี้ อึบ เราไม่มีตากล้อง <laughs> เราก็ต้องจับเองแบบนี้เนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องมันก็สิเป็นร่องแบบนี้แหละเด้อเวลานั้นก็สิเอาไม้มาแถมใส่หม่องนี้เนาะหม่องที่มันอันนี้บ่ให้ปูนออกเนาะพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วได้แล้วเนาะ เวลานะเราตอกแล้วมันก็สิสนิทกันเข้ามาอีกเนาะพี่น้องเวลานะเราก็ตอกตะปูนี่ให้มันเชื่อมกัน เชื่อมกันแบบนี้เนาะพี่น้อง มันก็สิสนิทเข้ามา อันนี้ก็คือวิธี ตีแบบ แบบฉบับของ ลาว <laughs> แบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะเครื่องไม้เครื่องมือบ่ทันสมัยก็สิประมาณนี้แหละมา ต่อกัน <laughs> สู้ชีวิตขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งให้สลาหลายๆนี่เด้อ สู้ชีวิตขนาดเลย เป็นร่องแล้วนะ แดดก็ออกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เก่ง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 
ยกมือนี่
เก่ง นี่พี่น้องตัวนี้เทแล้วแล้วเนาะ มันก็จะมาเชื่อมกันแบบนี้เลยนี่ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเหลืออีกฝั่งนั่นพอ ฝั่งนั่นสิก่อขึ้นสูงเด้อพี่น้องฝั่งนั้น ก่อเต็มเลยนะ มาพี่น้องได้เวลาผสมปูนแล้วเด้อบัดทีนี้ ค่อยคำลงแรงพอเฮาตีแบบตีหยังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็มาผสมปูนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเฮาสิไปเทใส่ แบบคานที่เฮาผสมเอ้ยที่เฮาตีไว้เนาะพี่น้องเนาะ การผสมปูนก็มีหิน มีทรายมีปูนแล้วก็ผสมเข้ากันแล้วก็ อ่าให้เป็นเนื้อเดียวกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพวกสลาบ่มีตู้โม่เนาะพี่น้องก็ใส่แบบ อ่าผสมเอาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ <laughs> แบบสมัยเก่าการเฮ็ดก่อสร้างอยู่ลาวก็สิประมาณแบบดั้งเดิมเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นเนื้อปูนที่ใส่ได้แล้วเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เลยเด้อนี่ แล้วแอะแหละเลยเนาะพี่น้อง พอทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่แล้วเนาะเฮาก็ตักใส่คุ หิวไปเลยเนาะพี่น้องแบบว่า สิลดความอ้วนก็คือช่วงนี้แหละพี่น้อง หิวปูนนั่นไปใส่คานนี่แหละพี่น้องเอ้ย หิวไปทีละสองคุแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
โอเค
ส่วนนี้ก็เป็น คานที่พอสละเทแล้วแล้วเด้อพี่น้อง เหลือถาแกะแบบมื้ออื่นเนาะพี่น้อง ส่วนนี้ก็คือเทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อสิประมาณนี้เลย รดน้ำเฮ็ดหยังอ้าย
ให้น้ำมัน เปียก ไม่ แดด
บ่ให้มันแกะยาก
ปล่อยมันเลย
บ่ให้ปูนติดไม้
แม่น แนวบ่หดแล้วปูนติดไม้
มันแกะยากบ่
มันบ่ปูนบ่แล่น
เด้
ปูนมันบ่แล่น
โอ้ปูนก็แล่นเป็น
อืม
นี่
ถ้าวิชาการเพิ่นว่านะ
แม่นบ่
เลยเฮ็ดตาม
แม่นบ่ <laughs> เตี้ยย้อนหิวคู่ปูนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อึ๊บ อึ๊บ
เป็นไดรู้สึกว่ามีแรงผลักดันแม่นบ่
อืม
นี่แหละ คำว่าความลำบาก
บ่
เห็นเลยแม่นบ่
สู้ชีวิต สู้ชีวิตเสียเหลือเกิน เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเป็นนะพี่น้อง <laughs> สู้สู้ เฮ็ดได้ทุกอย่างอยู่เด้พี่น้องเห็นว่านั่น
นี่แหละบ่เปิดเผยตัวตนจักเทื่ออะไรนี่ ไม่เห็นงานก่อสร้างเลยบัดนี้
เนาะ
จบ
บ่มีเงินน้อยบ่ค่อยวาสนา เอาทุกอย่างที่เป็นเงินเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ให้คอยผสมถาบ่ ผสมเบิดเลยบ่ โอเคพี่น้อง สิผสมถาพอแพตตี้เนาะวันที่นี่ เมื่อนี้พากัน เทคานเอ็นบ้านสละเอิ้นคานเอ็นเนาะพี่น้องเนาะคานตรงกลางน่ะ เมื่อนี้พากันเทได้ประมาณยี่สิบสี่เมตรเนาะพี่น้องเนาะ พอทั้งเบิดมันสิบสองซ่องซ่องละสองเมตรเนาะพี่น้อง ก็ตีไปว่ายี่สิบสี่เมตรเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงกว่าเลยเด้พี่น้อง เดี๋ยว สละสิผสมถาพอแพตตี้เนาะพี่น้องเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปผสมปูนถาพอแพตตี้กัน ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเลย
เทพยามเลย ซอย เสาได้นะ เอาคู่เพิ่ม
เมื่อยพี่น้องเอ้ย สู้ๆ